เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Samkok Reborn 3D นะครับ แล้วก็วันนี้จะมาสอนการรี ID เพื่อหาตัวละครและการผูก ID และวิธีกู้ ID ที่ ID หายไปด้วยนะครับ โอเค ใครดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามเพิ่มกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีนึงนะครับ โอเคครับไปกันเลยครับ หัวข้อที่หนึ่งของเราคือเดี๋ยวเราจะสอนเขาเรียกว่าการรี ID เพื่อหาตัวละครในการเล่นตามเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เดียวกันก็ได้นะ ในกรณีนี้พี่เข้าเกมมาแล้วเนอะเดี๋ยวพี่ขอออกให้ดูก่อนนะครับ ไปกันเลยกดเปลี่ยนบัญชีมันจะออกไปหน้าแรกนะ โอเค วิธีที่สบายที่สุดนะครับ เดี๋ยวขอแบ่งเป็นเขาเรียกว่าคนที่เล่นในมือถือกับคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์เนอะ เอาอย่างแรกก่อนนะครับ คนที่เล่นในมือถือเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าเอาแบบ สบายที่สุดก่อนนะ แบบแรกคือเข้าแบบ guest ครับ เข้าแบบ guest ไปก่อนเลยทีนึงนะครับ แล้วไปเขาเรียกว่าไปหาตัวกันเลย ไปเล่นให้จบบทนำแล้วก็ไปรีหาตัว เสร็จปั๊บถ้าไม่ได้ออกมาเราออกมาอย่างที่พี่ออกมาตะกี้ ปุ๊บ เข้า Facebook ต่อ เข้า Facebook ต่อปั๊บ ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมเราออกมาปั๊บ ไปเข้า Google ID ต่ออีกรอบนึง โซจริงๆก็ออกมา ส่วนในกรณีอีเมลเนี่ยตัวนี้มันต้องสมัครนิดนึงนะครับ ก็ทีนึงก็ได้เหมือนกันก็ใส่อีเมลใส่ pass ไปแล้วก็ register แล้วก็เข้าไปรอบนึง โอเคแต่ถ้าสมมติว่ามันเกลือหมดเลย4ทีเนี่ย ทำยังไง ในกรณีมือถือนะครับ มันจะซวยนิดนึงคือ ถ้าจะเปลี่ยน Guest ID ต้องลบลงใหม่นะครับ มันจะลำบากนิดนึงเนาะแต่ว่า ถ้าเราไม่อยากลบลงใหม่ ตรงนี้สามารถ สมัครอีเมลใหม่ๆไปก็ได้เรื่อยๆนะครับ แต่มันก็จะดูแบบ เขาเรียกว่าค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงเนาะ นะครับ สำหรับมือถือจะประมาณนี้เนาะมี2วิธีนะ ลบลงใหม่ใช้ guest แล้วก็ สมัครอีเมลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีเมลไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าต้องจำอีเมลได้ด้วยนะ ต้องจำผู้ได้ด้วยนะครับที่ใช้นะ แล้วก็รีไปนะครับหรือใครมี Facebook 2หลายอันก็เปลี่ยน Facebook หลายอันก็ได้ แต่ว่า Google Play เนี่ยส่วนใหญ่มันจะผูกกับเครื่องนะครับ คือสองอันเนี้ยแนะนำให้ทีเดียวพออย่าไปทำเยอะอะไรเงี้ยเพราะมันต้อง login logout ใหม่ ป่ะ ของมือถือจะประมาณนี้ ส่วนของคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์นะครับ เล่นผ่านโปรแกรมจำลอง Android นะ มันจะสบายนิดนึงครับ นั่นก็คือทำยังไงเดี๋ยวขอกดอันนี้ให้ดูก่อน เราจะใช้ ID Guest เป็นหลักนะครับสำหรับคนที่เล่นในเขาเรียกว่าในคอมเนาะ นี่เลย อันนี้คือพี่ใช้เป็นโปรแกรม LD Player นะครับ แต่ว่าในทุกๆโปรแกรมเช่น Nox หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวก BlueStacks ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราลงโปรแกรมเสร็จปั๊บอ่ะมันจะมีพวก multiplay โผล่มาครับ multiplay มันคือโปรแกรมที่เราสามารถ เปิดได้หลายหน้าจอ หรือว่าเราจะโคลนนิ่ง ตัวเขาเรียกโปรแกรมจำลองนั้นๆได้ แต่ในกรณีนี้คือเรา ให้ใช้การโคลนนิ่งมันนะครับ ก็คือ clone emulator นะฮะ มาเดี๋ยวทำยังไง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เคยทำเลยกดมาครั้งแรกนะครับ สังเกตว่าตรงหมายเลข1เนี่ย มันจะมีแค่ช่องแรกช่องเดียวนะครับ ตรงนี้เนาะเมาส์ที่พี่ลากไปเนี่ย นะครับ พอเข้ามาแล้วปั๊บเนี่ย ต้องบอกวิธีนี้นะ นิดนึงวิธีนี้ต้องไม่เคยเข้าเกม ต้องไม่เคยเข้าเกมมาก่อนเลยนะ ไม่เคยเข้าเกม Samkok Reborn 3D มาก่อนนะ ถ้าเคยเข้าเกมมาก่อน ลบลงใหม่แล้วลงมารอบนึงแล้วอย่าเพิ่งเข้าเกม พอลงตัวเกมเสร็จปั๊บ ปิดออกเข้าใหม่แล้วมาเข้า multiplayer นะครับ แล้วมาหน้านี้เลย สังเกตนะ มันจะมีข้อ1เนาะ ตรงข้อ2เนี่ยให้เรากด clone emu ฮะ แล้วมันจะโผล่หน้านี้ออกมา ให้กดข้อ3นะครับ กดข้อ3เนี่ย แล้วให้เราเลือกโคลนไอโคลนแบบโคลนอันแรกก่อนนะครับ พอโคลนเสร็จปั๊บ เขาเรียกว่ามันก็จะทำงานของมันไปแป๊บหนึ่งพอมันโคลนเสร็จเนี่ย บรรทัดเนี้ยมันจะโผล่มา LD player 1อย่างเงี้ยครับ มันจะโผล่มา แบบนี้คือเราโคลนสำเร็จไปแล้วอันนึงใช่ไหมคราวนี้ถ้าเราว่าแบบเฮ้ยเราเสียวแบบมันเกลือจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือพี่โคลนเผื่อแบบ1 2แบบ1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย พี่โคลนเผื่อประมาณไว้แบบ8ถึง10 ID นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพิ่งเข้าเกมนะโคลนไปเรื่อยๆก่อนครับ โคลนไปแบบสัก5 ID 10สัก5ที10ทีก็ได้แล้วแต่เรา แล้วคราวนี้เนี่ยพอเราพอใจแล้วนะครับ เราค่อยมากดเริ่มเกม เริ่มตรงนี้ไม่ใช่เริ่มเกม เริ่ม LD ทีละอันครับ เนี่ย สมมุติว่าอันนี้เกลือออก อันนี้ต่อจนได้นะครับ ได้อันไหนจำไว้แล้วเข้าอันนั้นนะ พอเข้าเกมมาปั๊บ มันก็จะมาเจอกันหน้านี้เหมือนเดิมนะฮะ แต่ basic คือต้องเข้าจาก guest เท่านั้นนะครับ ห้ามเข้าอย่างอื่นนะครับ ใช้ guest เสมอนะ ใช้ guest ปั๊บเกลือออกมาเปลี่ยนใช้อีมูใช้อีมูหมายเลขต่อไปต่ออย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ ส่วนเขาเรียกว่าถ้าเราได้ลงหลักปักฐาน ID ไหนแล้วใช่ไหมครับสมมติว่าพี่คือได้แบบลงหลักปักฐาน ID นี้แล้วนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดู มันสมมุติว่าเราแบบเราต้องการที่จะใช้แบบ ID รอบนี้แล้วนะ ต่อไปพี่จะมาสอนวิธีผูก ID guest ครับ เพราะว่า ID guest เนี่ย ถ้าเราไม่ผูกเวลาอัปเดตเกมหรืออะไรเนี่ยมันจะหายนะครับ เพราะเกมระบบมันแจ้งเตือนเนอะ คราวนี้ทำยังไงถึงจะผูก ID ได้นะครับ สมมติเรารีได้เสร็จปั๊บแล้วเนี่ย50ตัวแรกเนี่ยเราออกมาเลย กดเปลี่ยนบัญชีปั๊บนะครับ พอเปลี่ยนบัญชีปั๊บเนี่ย หน้าแรกที่มันถามมันจะถามหาหน้าล็อกอิน เสร็จปั๊บเรากด guest เหมือนเดิมนะครับ กดทีนึงก่อนนะ ปัก เอาละครับ ถึงหน้านี้นะครับ มันจะให้ทำการผูก ID นะครับ ที่มันโชว์ตรงนี้ว่า protect guest account นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่อีเมลกับ password ลงไปเลยนะ แต่ว่าเป็นอีเมลจริงเท่านั้นนะฮะ แนะนำเลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในการเขาเรียกว่าติดต่อ สมมติเวลาเกิดปัญหาในภายหน้านะครับ โอเคมาเดี๋ยวตอนนี้ แต่ว่าตอน test เนี่ยพี่ขอใส่ test ให้ดูนะ เพราะนี่เป็นการสอนนะฮะ <laughs> อย่าทำตามนะ โอเค อ่ะมา แล้วก็อ่ะเดี๋ยวใส่เป็นแบบ1 2 3หน่อยละกันโอเคมันจะได้ยาวๆหน่อยเนาะ ตัวนี้เป็นอีเมลจริงเท่านั้นนะฮะย้ำนะครับ <laughs> อย่ามั่วเหมือนพี่นะ อันนี้เป็นการสอนนะฮะแล้วก็ pass แนะนำให้เป็น8ตัวขึ้นไปนะครับ8ตัวขึ้นไปก็เป็น โอ เค อ่ะ เดี๋ยวลองกดดูซิอักกะลี่เลย ปืดเรียบร้อยนะครับ มันก็จะโชว์ว่าเนี่ยเห็นไหม คุณผูก ID สำเร็จแล้วนะฮะ You're successful นะครับ Registered your account with email นะฮะ นี่คืออีเมลของเรานะให้จำไว้นะโอเคในกรณีนี้คือผูกสำเร็จแล้วนะฮะ กดเลยโอเค คราวนี้เนี่ยเราสบายใจหายห่วงได้แล้วว่า ID เราผูกไปกับอีเมลแล้วนะครับแล้วก็มี pass ที่เราตั้งไปเนอะเพราะฉะนั้นจำให้ได้นะครับ มาแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าเข้าเกมได้ไหมอ่ะ อันนี้คือที่แบบทีละขั้นตอนเลยนะเหมือนจับมือทำเลยนะ ถ้าตั้งใจฟังเนี่ยยังไงไม่งงแน่นอนนะฮะ เข้าเกมได้ตามปกตินะฮะ โอเค คราวนี้เนี่ย ในกรณีคนที่บอกว่า ID หายเนอะอันนี้คือเราเสร็จเรื่องผูกไปแล้วเนอะนะฮะ เดี๋ยวเราออกมาเราเสร็จเรื่องผูกไปแล้ว คราวนี้เรามาถึงในกรณีที่ว่า เวลาคนที่บอกเฮ้ย ID หายหรือว่าเข้าหรือว่าออกมาแล้วจะเข้าเกมยังไงเราผูก guest ไปแล้วทำไมเราเข้า guest ก็ไม่ได้เข้าอีเมลก็ไม่ได้เอ๊ะ ID มันหายหรือเปล่า หรือว่าย้ายเครื่องทำไมเข้าไม่ได้ โอเคเดี๋ยวจะมาบอกกันนะฮะ พอเวลาเราผูกแล้วนะครับ ID อีเมลมันไม่ได้หายนะครับแต่ว่าเราต้องเข้าให้มันถูกทางซึ่งมันอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่มันอยู่ตรง support เห็นไหม restore guest account มันจะงงๆหน่อยนะแต่ว่ามันเข้าตรงนี้นะครับ ปัก ตัวนี้คือพี่ถามทีมงานไปแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้วก็ test เองด้วยนะครับ และเราก็กรอกไปฮะ กรอกอีเมล กับ password ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวใส่กันเลยฮะอีเมลเนาะ ที่สมัครไว้นะฮะ123 @hot เดี๋ยวสมัครไว้ตะกี้นะฮะแต่ของจริงนี่คือไปทำให้มันจำได้กันเองนะ ชึบ ไหนดูซิเขาได้ไหม ปืด เห็นไหมมันขึ้นว่า successful account recovery นะครับแสดงว่ามันสำเร็จแล้ว ไอ้แล้วก็เข้าเกมดู ปึ๊บ เรียบร้อย ถ้ามาถึงหน้านี้แล้วก็เข้าเกมได้แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับทุกคนสำหรับใครที่แบบ ผูกแล้วหาที่เข้าไม่เจอหรือบอกเฮ้ยมัน ID หายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหมีคนแบบมีน้องๆแจ้งมาเยอะมากว่าให้พี่แบบสอนหน่อยอะไรเงี้ยโอเคเรียบร้อยแล้วเนอะนะฮะทำตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครบทุกเรื่องเนอะนะครับรี ID ผูก ID นะครับแล้วก็กู้ ID ที่หายไปนะครับหรือว่าเวลาเราเปลี่ยนเครื่องเราก็เข้าจากทางนี้นะครับในกรณี ID Guest ที่ผูกแล้วเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าจะครบเครื่องกันเนอะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วแหละสำหรับคลิปนี้คือน่าจะเป็นประโยชน์จริงๆนะ <laughs> ใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะนะครับก็เดี๋ยวพี่จะพยายามทำคลิปที่เป็นประโยชน์ออกมาแล้วกันนะครับส่วนถ้าใครติดปัญหาอะไรก็สามารถพิมพ์เขาเรียกว่า แชทในคอมในช่องไว้ได้นะเดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ทุกคนเลยนะครับ เอาละฮะวันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าอะไรครั้งหน้านะวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ